ก็คือ support ถูกต้องแต่ควร support เพื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยอันนี้สำคัญค่ะ
เลยคือการเชื่อใจ นะคะการเชื่อใจก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนยุยงให้เราแบบว่าเป็นคนที่ไม่ดีเราก็ไม่ดีคือนอกจากนี้เราต้องคิดด้วยไตร่ตรองให้ดีด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
เรา เป็นแค่คน support เพื่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยครับ ไว้ใจและก็จริงใจและก็ซื่อสัตย์นั่นเองครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KPAOS Talk นะคะ รายการที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวดีๆ หรือว่ามุมมองน่ารักน่ารักจากคนในโรงเรียนเดียวกันค่ะ และหัวข้อในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพื่อนควรช่วยเพื่อนในเรื่องใดบ้าง เพราะว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนที่นั่งข้างเราเวลาเรานั่งเรียน แต่ต้องเป็นคนที่ให้กำลังใจเราในวันที่เราต้องการกำลังใจด้วยค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูทั้งสามท่านนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยขอให้คุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูนะคะนางสาวทักษพรปล้องไหมครูสตางมาจากกลุ่มสาระสังคมศึกษาค่ะ
สวัสดีครับคุณครูชื่อครูมนัสวี อนุปานนะครับหรือครูสปอนนะครับมาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูมนุเชษฐ์ แซ่เลี้ยวครับ หรือว่าชื่อครูนกครับ มาจากกลุ่มสาระสังคมศึกษาเหมือนกันครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครู กลุ่มสาระสังคมศึกษามาทั้งสามท่านเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยจะขอชวนคุยย้อนเรื่องราวหน่อยในวัยเรียนเนี่ยว่า ถ้าย้อนกลับไปในวัยเรียนเนี่ยครูคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนแบบไหนคะ
ก็ ถ้าย้อนไปนะคะก็ครูเองคือส่วนใหญ่แล้วตัวครูเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด หรือว่าถามเรื่องของเพื่อนมากเท่าไหร่คือเราจะเป็นคนที่คอย support อยู่มากกว่าหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าต้องเพื่อนต้องมาขอความช่วยเหลือคือปกติแล้วเนี่ยเราพูดแหละแต่ว่าเราต้องดูเพื่อนก่อนก็คือเพื่อนพอเพื่อนบอกขอความช่วยเหลือเราก็เต็มที่แล้วก็เต็มร้อยกับเพื่อนค่ะ
อ่ะครูนะสมัยเรียนถ้าย้อนกลับไปครูจะเป็นครูที่แน่นอนก็คือจะ support เพื่อนใน ใช้คำว่าทุกๆเรื่องได้เลยไม่ว่าเพื่อนเราจะถูกหรือผิดเราก็จะ support แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่คอยรับฟังและให้คำปรึกษาเพื่อนหลักๆก็ รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นเพื่อนสองประเภทนี้หลักๆก็คือจะรับฟังแล้วก็คอย support แก้ไขปัญหาและจะอยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนในเวลาที่เพื่อนเนี่ยไม่มีใครหรือต้องการใครสักคนอย่างเงี้ยครับก็จะ support เพื่อนครับ
ครับสำหรับครูนะครับก็คือครูก็จะคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือว่าเพื่อนเนี่ยครับมีปัญหาอะไรบ้าง เพื่อที่จะคอยได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อนอย่างเต็มร้อยครับ และก็เต็มความสามารถของความเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่จะทำได้ครับ
ฟังแล้วดูแบบเป็นเพื่อนที่อบอุ่นกันมากๆเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงเนื้อหาหลักของเราเลยนะคะ ในมุมมองของคุณครูเนี่ยคำว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยต้อง มีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
อ่ะสำหรับครูนะครูมองว่าเพื่อนที่ดีคือเป็นเพื่อนที่คอย เตือนเรา และชี้นำเราไปในทางที่ถูกเหมือนที่ครูบอกว่าในตอนสมัยที่เบรกได้ที่บอกว่าถ้าย้อนกลับไปครูนิยามครูว่าเป็นเพื่อนยังไงเหมือนที่ครูบอกว่าครูจะเป็นเพื่อนที่ support เพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะถูกหรือผิดแต่พอเราโตขึ้นมาถึงอายุครูตอนนี้ที่ครูอยู่ในวัยทำงานครูก็มองว่าเพื่อน ที่ดีจริงๆอ่ะควรที่จะแน่นอนก็คือ support ถูกต้องแต่ควร support เพื่อน ไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยอันนี้สำคัญค่ะ
อืมก็จริงๆก็ไม่ต่างอะไรกับครูสปอนน่ะนะคะคือครูเองก็เป็นสาย support แต่ว่าครูเองเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าเราก็ช่วยเต็มที่แต่เพื่อนที่ดีสำหรับครูเนี่ยครูมองว่าไม่ว่าเราจะพูดแนะนำอะไรเพื่อนเนี่ย คือหนึ่งละเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีเราแนะนำเพื่อนเพื่อนก็ต้องรับฟังให้ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราด่าด่าด่าอย่างเดียวเลยที่ไม่รับฟังเพื่อนแต่ว่าเราแนะนำแล้วเพื่อนก็ควรที่จะนำไปแก้ไขแต่ว่าไม่ได้แบบว่า เอาไปแล้วทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าควรที่จะรับฟังเป็นเพื่อนที่รับฟังที่ดีแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาอันนี้คือเพื่อนที่ดีสำหรับครู
ครับส่วนสำหรับครูก็คล้ายๆแล้วก็เหมือนกับครูทั้งสองท่านครับก็คือเราเนี่ยครับคอย support ของเพื่อนเมื่อเพื่อนเนี่ยครับมีปัญหาอะไรแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเพื่อนตักเตือนเพื่อนในสิ่งที่เพื่อนอาจจะทำไม่ถูกบ้างแล้วก็คอย support เพื่อนในสิ่งที่เพื่อนเนี่ยครับทำดีแล้วแล้วก็ support เพื่อที่จะร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนครับครับ
แต่บางครั้งเนี่ยการที่ เราเนี่ยไปช่วยเพื่อน ถ้าสมมติว่าเราไปช่วยแบบไม่ถูกวิธี มันก็อาจจะกลายเป็นผลเสียได้เหมือนกัน
อ่า อืม
คุณครูมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มีเรื่องไหนบ้างที่เพื่อนอาจจะไม่ควรช่วยเพราะอาจจะส่งผลให้เกิดผลเสียได้
สำหรับครูนะถ้ามองในครูในตอนนี้ก็คือในอาชีพของความเป็นครูเนี่ยจะเห็นย้อนกลับไปเห็นภาพของเด็กๆที่ครูยังมองว่ายังมีความคิด ที่ผิดการกระทำที่ผิดอยู่ในเรื่องที่ทุกคนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ เพื่อนเพื่อนกันช่วยกันก็คือในการที่ช่วยในการที่เรื่องงานเรื่องงานเรื่องโกงข้อสอบด้วย อาจจะมีในกรณีที่ความหวังดีความเป็นเพื่อนของเรานั่งหน้ากันนั่งข้างหลังกันนั่งใกล้กันเลขที่ใกล้กันแล้วก็มีการจดคำตอบในวันสอบอย่างเงี้ยครับจดเป็นข้อหนึ่งตอบคอควายข้อสองตอบงองูอะไรเงี้ยครูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆเลยเพราะว่าการที่เรามองว่าเอ้ยเพื่อนเราไม่ถนัดวิชานี้เอ้ยแต่เราถนัดเดี๋ยวเราเขียนคำตอบให้เลยผิดถ้าคุณอยากช่วยเพื่อนให้เพื่อนผ่านสอบผ่านและมีคะแนนที่ดีจริงๆก็ควรที่จะ แก้ไขที่ต้นเหตุก็คือติวให้เพื่อนใหม่ บอกเพื่อนอาจจะเป็นการติวให้เพื่อนประมาณว่าวิชานี้ที่กำลังจะสอบ final สอบปลายภาคเนี่ย เนื้อหาการเรียนที่เราเรียนมาในรายวิชานี้มีอะไรบ้างให้เพื่อนเข้าใจกระบวนการคิดดีกว่าให้เราให้เพื่อนไป ช่วยเพื่อนในทางที่โกงข้อสอบโดยการที่เอาคำตอบให้เพื่อนเลยดังนั้นแค่สมมติว่าจับโดนจับไม่ได้ก็เพื่อนก็จะได้แค่คะแนนที่ไม่สุจริตไปแต่เพื่อนไม่รู้เนื้อหาเลยว่าทำไมถึงได้เป็นคำตอบนั้นหรือที่มาของคะแนนทำไมถึงได้คะแนนนั้นมาครูมองว่าถ้าเป็นครูนะในชีวิตของครูครูไม่เคยโกงข้อสอบเลย
อืม
แล้วครูก็ไม่ชอบเหมือนกัน ในการที่ในวัยของครูที่ย้อนกลับไปครูไม่เคยโกงข้อสอบและเพื่อนของครูก็ไม่เคยที่จะให้ครู บอกเป็นข้อสอบเลยเพราะเหมือนเราอยู่ในเพื่อนประเภทไหนเพื่อนก็จะมีเหมือนทัศนคติเดียวกับเราอย่างเงี้ยครับอันนี้สำหรับตัวครูสปอนนะตัวครูสตัง
ค่ะของครูนะคะจริงๆไอเรื่องของครูสปอนเนี่ยจริงๆมันก็มีนะคะอันนี้คือเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องมากๆนะคะแต่ว่าคือเพื่อนอ่ะควรที่จะมีทัศนคติที่ดีนะคะคือไม่ใช่ว่าเราเนี่ยช่วยเพื่อนในทางที่ผิดนะคะเราควรช่วยเพื่อนในทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ อันนี้อยากจะบอกฝากไปนะคะก็คือว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือการเชื่อใจ นะคะการเชื่อใจก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนยุยงให้เราแบบว่าเป็นคนที่ไม่ดีเราก็ไม่ดีคือนอกจากนี้เราต้องคิดด้วยไตร่ตรองให้ดีด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับสำหรับครูนะครับก็จะเห็นด้วยกับครูทั้งสองท่าน แล้วก็ขอจะเสริมจากคุณครูทั้งสองท่านครับว่าการช่วยเพื่อนนะครับ เรา ไม่สมควรที่จะช่วยเรื่องของให้เพื่อนนะครับ ไปทำผิดพลาดอย่างเช่น ของครูสกลอาจจะลอกข้อสอบของครูสตังอาจจะ เกี่ยวกับการพฤติกรรมต่างๆนะครับ เราเนี่ยครับสมควรที่จะช่วยเพื่อนตักเตือนเพื่อนให้เพื่อนนะครับ ไปในทางที่ดีครับ
ค่ะฟังแล้วได้ข้อคิดเยอะมากๆเลยค่ะ ทีนี้อยากจะชวนคุณครูทั้งสามท่านเนี่ยมาเล่าเรื่องกันสักหน่อยจากประสบการณ์ของคุณครูเองว่าเคยเห็นตัวอย่างการช่วยเหลือกันของเพื่อนๆที่น่าประทับใจบ้างไหมคะ
ค่ะก็ของครูนะคะก็ในการทำงานเนี่ยการที่เราจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะคือหลายๆอย่างที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเวลาในการทำงานอย่างเช่นเราเกิดปัญหาในเรื่องของเอกสารหรือเราเกิดปัญหาในเรื่องของแบบอยู่ๆเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากที่เจอมาเนี่ยอย่างเช่นครูสองท่านนี้อยู่หมดเดียวใช่ไหมคะคือเพื่อนทั้งสองคนเนี้ยค่ะคือ อยากจะชื่นชมพวกเขามากๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยช่วยเหลือเราทุกอย่างนะคะช่วยเหลือหมดเลยเวลาเราไม่สบายเนี่ยพวกเขาก็จะมาถามว่าเป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมนะคะพวกเขาก็พร้อมที่จะ support เราเองจะช่วยกันตลอดนะคะไม่ว่างานไหนก็แล้วแต่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นพวกเขาก็จะถามตลอดอันนี้คือมันเป็นสิ่งสำคัญและรู้สึกว่าประทับใจมากๆอันนี้คือในการทำงานนะคะ
สำหรับครูนะครับครูขอย้อนกลับไปในตอนที่ครูเนี่ยเรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6หรือม.6 จะได้เห็นภาพสำหรับพิธีกรด้วยที่เป็นมัธยมปลายนะครับสมัยตอนที่ครูอยู่ม.6 เนี่ย ครูเป็นเด็กกิจกรรมมาโดยตลอดใช่ไหมครับดังนั้นในเรื่องของเชิงวิชาการเนี่ยครูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่ได้มีความรู้เยอะเท่ากับเพื่อนๆในกลุ่มของครูทำให้ ตอนม.6 เราจะต้องเข้ามหาลัยใช่ไหมครับในสมัยของครูเนี่ยมันมี5รอบเนาะรอบแรกรอบ portfolio นะครับแล้วก็รอบ2รอบโควต้าซึ่งรอบแรกเนี่ยครูกับเพื่อนก็มีความชื่นชอบในมหาลัยเดียวกันแต่คนละคณะกันอย่างเงี้ยครับเพื่อนของครูก็ได้คอยหาข้อมูลให้ว่าว่าครูเนี่ยเหมาะกับคณะอะไรสาขาอะไรซึ่งตอนนั้นต้องยอมรับว่าครูยังรู้น้อยมากๆว่ามีคณะอะไรในมหาลัย อะไรบ้างมาเฮ้ยสาขาคณะนี้ที่เราอยากเรียนเนี่ยมหาลัยอะไรเหมาะกับเราดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็คอยให้คำแนะนำอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นก็แล้วกันแล้วก็ จนรอบ จนเข้ามามหาวิทยาลัยเนี่ย ทำให้ครูกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยแยกกันหมดเลยต่างคนต่างมหาลัยต่างคนต่างคณะหมดเลยแล้วมหาลัยที่ครูมาเรียนคนเดียวเนี่ยก็คือเพื่อนกลุ่มเดิมเนี่ยไม่มีเลย ทำให้ครูต้องมาหาเพื่อนใหม่หมดเลยแต่ความที่ครูโชคดีครูมองว่าความที่เป็นตัวเราเราเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ในมหาลัยใหม่อ่ะสิ่งแรกที่อยากจะบอกเลยสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คือไม่อยากให้เฟค หรือพูดง่ายๆคือไม่อยากให้แอปภาษาวัยรุ่นเนาะไม่อยากให้แอปให้หนูเป็นตัวของตัวเองแต่บนพื้นฐานของความเหมาะสมความโอเคนะบางอย่างความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปที่เป็นเชิงลบเนี่ย ทำให้หลายๆคนอาจจะไม่โอเคก็ได้เป็นตัวของตัวเองที่ คิดว่าไม่กระทบกับใครนะครับอยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองในช่วงแรกๆเลยมันจะดึงดูดคนนิสัยเหมือนกันทำให้เราอาจจะเจอเพื่อนสนิทกลุ่มใหม่คนใหม่ในมหาลัยได้ตั้งแต่ สัปดาห์แรกในเดือนแรกเลยนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเพื่อนในมหาลัยสำหรับครูครูมองว่าสำคัญนะเพราะว่าเรา งานเราต้องอยู่กับสังคมใหม่เราต้องอยู่กับการเรียนใหม่อาจารย์ใหม่อย่างเงี้ยทำให้เพื่อนเราจะช่วยกันพาไป ในทิศทางที่ดีหรือช่วยกันเรียนช่วยทำกิจกรรมผ่านกันได้ในแต่ละเทอมในแต่ละวิชาอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับของครูก็คือในช่วงม.6 ขึ้นมหาลัยแล้วก็ช่วงมหาลัยปี1นะครับอันนี้ของครูต่อไปของคุณโอ๊ค
ครับสำหรับของครูนะครับครูทั้งสองท่านก็ครูสตางค์พูดไปเกี่ยวกับของเรื่องของ
ก็ทำอารมณ์
ในตอนทำงานครูสปอนเรื่องของมัธยมและหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับกำลังจะขึ้นปีหนึ่งส่วนของครูนะครับก็คือจะพูดเกี่ยวกับมหาลัย ของครูนะครับมหาลัยครับในแต่ละรายวิชาครับที่เราเรียนกันในมหาลัยครับการเก็บคะแนนนะครับของเขาน้อยมากเลยไม่เหมือนกับตอนอยู่มัธยมเก็บ50 50คะแนนเก็บ50คะแนนสอบ50แต่ในตอนมหาลัยอะครับคะแนนเก็บเนี่ยครับน้อยมากเลยเราประมาณสัก20คะแนนส่วนของ80คะแนนก็คือคะแนนสอบ final ครับเราเนี่ยครับก็จะช่วยเหลือกันครับกับเพื่อนต่างๆจับกลุ่มกันติวในรายวิชาต่างๆครูไม่เข้าใจรายวิชาอะไรเพื่อนครูเข้าใจรายวิชาอะไรเราก็สลับกันติวไปติวมาครับจนสามารถที่จะสอบครับวัดความรู้ครับแล้วก็ผ่านมาได้ครับตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ปี4ครับ
ต้องช่วย
ครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วมันก็ทำให้แบบนึกถึงมิตรภาพของเพื่อนๆในแต่ละช่วงวัยของตัวเองนะคะ แล้วคิดว่าการช่วยเหลือกันในหมู่เพื่อนๆของเด็กนักเรียนเนี่ยมีผลต่อบรรยากาศของการเรียนในห้องเรียนไหมคะ
สำหรับครูนะถ้า ถามครูในวัยที่ในตอนนี้ที่ครูเป็นครูแล้วครูเห็นเด็กๆในแต่ละห้องในแต่ละช่วงชั้นเนาะครูสอนแทบแต่ทุก ระดับชั้นแล้วนะครับทั้งม.ต้นม.ปลายนะครับครูก็จะเห็นความแตกต่างได้เลยอย่างชัดเจนว่าเพื่อนเนี่ย มีผลไหมต่อการบรรยากาศในห้องเรียนมีผลแน่นอนครับในห้องเรียนนะครับเราก็ มันก็คือห้องหลักเลยอะสำหรับโรงเรียนอบจ.ของเราเนาะก็จะเป็นห้องที่มีห้องประจำใช่ไหมครับดังนั้นมันก็จะแตกต่างกับบางโรงเรียนที่มีการเดินเรียนแล้วก็จะบรรยากาศอาจจะไม่ซ้ำในแต่ละวันในแต่ละคาบแต่พอเป็นห้องเดียว เป็นห้องประจำเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเราก็ต้องนั่งตำแหน่งเดิมเราต้องนั่งองศาเดิมมุมนี้มองไปเป็นกระดานเป็นไวท์บอร์ดมุมนี้เป็นหน้าต่างมันก็จะเหมือนเดิมดังนั้นบรรยากาศเนี่ยมีผลมากๆนะครับซึ่งจากที่ครูเห็นแน่นอนว่าครูก็สามารถที่จะประเมินได้ว่า ในห้องแต่ละห้องเนี่ยใครสนิทกับใครบ้างเนาะด้วยตาเปล่านะครับเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาสนิทกันไหมแต่ถ้าด้วยตาเปล่าก็จะประเมินได้นะครับว่าคนนี้สนิทกับคนนี้ห้องนี้ดูสนิทกันทั้งห้องเลยอย่างเงี้ยเห็นมากๆครับและมีผลต่อการเรียนเป็นอย่างมากหากเป็นห้องที่ทุกคนดูสนิทกันทุกคน ดูจอยกันอย่างเงี้ยครับมันก็มีผลต่อส่งพลังมาให้กับครูผู้สอนในแต่ละคาบด้วยว่าโอ้ห้องนี้เป็นห้องที่อุ้ยสดใสจัง happy จังเวลาได้สอนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าห้องไหนที่แบ่งพรรคแบ่งพวกคนนี้สนิทกับคนนี้คนนี้เพื่อนไม่อยากสนิทด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนมันจะมีก้อนดำๆอยู่ในห้องตลอดเวลาทำให้เป็นพลังงานที่ไม่ค่อย happy ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมเขาถึงดูไม่สนิทกันอะไรยังไงแต่ถ้าถามว่ามีผลไหมความสนิทกันกับเพื่อนในห้องเนี่ยคุณมองว่ามีผลเป็นมาก ครับ
ค่ะครูเองก็เช่นเดียวกันนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้สอนเราก็อยากให้นักเรียนคืออยากให้การทำงานในห้องเรียนหรือการมีเพื่อนการทำกิจกรรมทุกอย่างคือมันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะในห้องเรียนนะคะในกิจกรรมห้องเรียนเนี่ยคือถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกันมันก็จะส่งแรงให้เราใช่ไหมคะในฐานะที่เราเป็นครูมันก็ทำให้เรามีแรงทำงานเราสนุกนักเรียนและในฐานะที่ครูเองก็เคยเป็นนักเรียนเนี่ยพอเวลาเรามีกิจกรรมหรือว่าการทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันทำให้ห้องมันน่าเรียนน่าสนใจมากขึ้นแต่ถามว่าเหมือนครูสปอนบอกว่ามันมีไหมที่แยกออกไปอะไรเงี้ยมันก็มีค่ะแต่ว่าก็อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าการทำงานกับเพื่อนในห้องเนี่ยอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มันอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันครูเองก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันเนี่ยมองว่าพูดคุยกันดีกว่านะคะทำกิจกรรมร่วมกันมันก็จะส่งทั้งให้ครูแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมันเป็นห้องเรียนที่น่าเรียนมากขึ้นค่ะ
ครับสำหรับครูนะครับมันก็จะสำคัญมากเลยครับเกี่ยวกับ การอยู่รวมกลุ่มกันในห้องเรียนต่างๆครับเพราะว่าในรายวิชาครับแต่ละรายวิชานะสำหรับครูผู้สอนเนาะ ในแต่ละรายวิชาก็จะต้องมีการจัดกิจกรรมแบบกลุ่ม การจัดกิจกรรมแบบกลุ่มเนี่ยเพื่อเสริมสร้างให้เราเนี่ยมีความสามัคคี ซึ่งกันและกันและก็มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันกันในห้องเรียนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากครับที่จะช่วยให้ห้องเรียนของเราอะครับ มีบรรยากาศ น่าอยู่ไม่มีเหมือนกับที่ครูสกลบอกว่าไม่เหมือนกับไม่มีกลุ่มก้อนดำๆอยู่ จึงทำให้ ทั้งผู้เรียนและผู้สอนสามารถที่จะร่วมกันสร้างบรรยากาศดีๆ ในการจัดการเรียนการสอนได้ครับ
ค่ะ
ค่ะจริงเลยค่ะเวลาแบบว่าพอในห้องเหมือนมีแบบ ความสนิทกัน มันก็จะพาให้แบบช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็คือเป็นพลังบวกในห้องเรียนเลย
ใช่ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย มีนักเรียนบางคนที่ ไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคุณครูมีคำแนะนำให้กับนักเรียนเหล่านั้นไหมคะ
ครับสำหรับครูครูก็ถ้าอยากจะบอกก็คือหนึ่งเลยเราต้องมีการปรับตัว นะครับหนึ่งคือปรับตัวไม่ใช่แค่รอให้เพื่อนเข้าหาเราถ้าเราอยากที่จะ สนิทกับเพื่อนหรืออยากเข้าหาเพื่อนอยากมีเพื่อนอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามันก็ต้องเริ่มจากตัวเราเราก็คือต้องลองไปคุยกับเพื่อนไหมหรือเรา ด่านแรกเลยเราลองประเมินดูว่าเพื่อนในห้องเนี่ยมีราวๆ30คน เราประเมินว่าเอ๊ะคนเนี้ย น่าจะเข้ากับเราได้น่าจะสนิทกับเราได้เราก็ไปที่กลุ่มเป้าหมายของเราก่อนนะครับแน่นอนว่าคนแต่ละคนในห้องอ่ะโอ้โหมีไม่รู้กี่ character เนาะดังนั้นให้เลือกที่คนที่เราว่าน่าจะ character คล้ายๆกับเรามีพฤติกรรมคล้ายๆกับเราก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆไปกันในครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยแต่ถ้า เราต้องมันต้องมีความกล้าถ้าเรากล้าประโยคนี้เคยได้ยินไหมครับแค่กล้าก็ชนะแล้ว ถ้าเรากลัวอะไรเนี่ย เราก็จะกลัวอยู่อย่างนั้นเราต้องเอาชนะความกลัวนะครับหากเรากลัวว่าเพื่อนจะมองเราไม่ดีอย่าไปกลัวก่อนลองก่อนต้องลองก่อน
ใช่
นะครับสำหรับครู
ของครูเองก็คือใช้ได้เลยคำนี้นะคะก็คือต้องกล้าก่อนใช่ไหมคะถึงจะชนะ
อืม
นะคะอันนี้เจอกับตัวเองเลยเพราะว่าตอนที่ครูเข้าตอนปีหนึ่งใช่ไหมเราก็หลายพ่อพันแม่เนาะเราไม่กล้านะคะเราไม่กล้าคุยแบบเขาจะคิดกับเรายังไงวะเราเจอใหม่เนาะแล้วเขาก็หน้านิ่งไงเราไม่กล้าเปิดใจไงแต่เอาวะ มันต้องกล้าเพราะเราต้องมีเพื่อนนะคะเข้าสังคมเราต้องมีเพื่อนเราต้องมันมีต่อไปอนาคตมันต้องทำงานร่วมกันไงเราก็ต้องพูดนะคะก็เลยกล้าพูดกล้าทำกล้าที่จะแบบถามเพื่อนสรุปเอ้ยเขาก็พูดกับเรานะคะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลยนะคะสรุปเขาพูดกับเราแล้วก็เราก็คบกันมาเราก็เรียนรู้ด้วยกันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราก็กล้าพูดกล้าทำเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการกล้าแล้วก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ของครู
ครับสำหรับครูนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดใจรับเพื่อนเข้ามาใหม่ครับต่างคนต่างบุคลิกอยู่ในห้องเดียวกันเราเพิ่งเข้ามาฝากถึงน้องม.1 กับพี่ม.4 นะครับที่ว่าเพิ่งเข้ามาครับต่างคนนะครับต่างที่จะไม่เคยเจอกันมาก่อน เอาม.4 ครับอาจจะเป็นเพื่อนเดิมตอนม.3 แล้วก็มีเพื่อนใหม่แต่ม.1 อาจจะเป็น เพื่อนใหม่ทั้งหมดเลยก่อนอื่นนะครับอยากแนะนำนะครับให้นักเรียนเปิดใจก่อนเพื่อที่จะรับเพื่อนใหม่ๆครับเข้ามาเมื่อรับเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเรา ก็จะมีความสุขเราก็จะไม่เป็น introvert ต่างๆเนาะเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตร่วมกันในห้องอย่างมีความสุขและก็ ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ในรายวิชากิจกรรมในโรงเรียนของเราอย่างมีความสุขได้ครับ
อืม
โหฟังแล้วรู้สึกว่า หลายๆคนก็น่าจะ ลองกล้าเปิดใจมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้คุณครูเนี่ยแต่ละท่านนะคะ ฝากข้อคิดถึงนักเรียนหรือว่าผู้ฟังหน่อยค่ะว่าการเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยสักหนึ่งประโยคเนี่ยครูจะฝากว่าอะไรคะ
สำหรับครูครูมองว่าสิ่งที่อยากจะฝากเลยนั่นก็คือความจริงใจ ถ้าเรามีความจริงใจเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนจะจริงใจกลับต่อเราแต่ถ้า เพื่อนที่เราจริงใจด้วยมีไหมในปัจจุบันมีที่ถ้าเราจริงใจด้วยแล้วเขาไม่จริงใจกลับไม่เป็นไรเลยครับอย่างน้อยเราก็ได้จริงใจกับเขาแล้วมันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าโอเคเราจริงใจแล้วเขาไม่จริงใจต่อกับเรามันจะเป็น ตัวที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยตัด ความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ไม่จริงใจกับเราได้ง่ายเลยและยังมีอีกหลายคนมากที่มีความจริงใจกับเรานะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเลยนั่นก็คือความจริงใจครับ
ค่ะก็ของครูนะคะอยากจะฝากไว้ก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะเมื่อกี้ของครูปอคือความจริงใจใช่ไหมคะนี่ก็สิ่งสำคัญเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือความซื่อสัตย์รู้สึกว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยจะต้องซื่อสัตย์ต่อความคิดของตนเองนะคะเราคิดอะไรกับเพื่อนเราก็ควรที่จะพูดไปแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่รับฟังเนี่ยก็ควรจะซื่อสัตย์ของความคิดของตนเองแล้วก็พูดมานะคะทั้งสองคนเนี่ยต้องพูดอย่างจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ของความคิดของตัวเองนะคะเราจะได้เข้าใจแล้วก็รักกันนะคะ
ครับสำหรับครูนะครับก็ครูสปอนบอกไปแล้วความจริงใจครูสตางความซื่อสัตย์สำหรับครูขอฝากไว้อีกหนึ่งคำก็คือความไว้วางใจ เราครับจะต้องมีความไว้วางใจกับเพื่อนของเราไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรม หรือว่าการทำงานกลุ่มต่างๆเราแบ่งข้อมูลให้ทุกคนเนี่ยหาทุกคนรับผิดชอบส่วนนี้เราก็สมควรที่จะไว้ใจเพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยครับกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กับ สิ่งต่างๆที่ว่าเพื่อนกำลังเผชิญอยู่เรา เป็นแค่คน support เพื่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยครับ ไว้ใจและก็จริงใจและก็ซื่อสัตย์นั่นเองครับ
ขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องราวและก็ข้อคิดดีๆในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ข้อคิดดีๆกลับไปในวันนี้นะคะ และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ KPAOS Talk สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย